นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแฮ็ก Minecraft นะครับ Minecraft PE เวอร์ชัน6.1 เอ้ย 6.1 นะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ ให้เรามีของอยู่ในสล็อตก่อนนะครับ ก็จะมี เอาอะไรก็ได้ครับ อย่าให้มันซ้ำกันให้มันมีหลาย ๆ ช่องเนี่ยนะครับ ให้มีกี่สล็อตก็ได้นะครับของคุณ แล้วพอเรามีของเสร็จแล้ว คุณก็ทำการโหลดโปรแกรมแฮกเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ไว้ใต้ description แล้วกันนะครับ ก็ให้คุณดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิดโปรแกรมนะครับ เสร็จแล้วทำตามผมเลยนะครับ แล้วครับ เราก็อย่าลืมลบนะครับออกครับปิดไป โอเคครับ ปิดนะครับไป เสร็จแล้วก็เลือกใหม่ โอเคครับ เข้ามาครับ PE ใหม่นะฮะ โอเค ลองโหลดสักแป๊บหนึ่ง โอเคครับ เข้าไปที่โลกเดิมเลย ค่อนข้างช้าหน่อยนะครับ โอเคครับ ใกล้มาแล้วครับ โอเคครับ นี่ครับ ของที่ผมแฮกไว้นะครับ ก็จะได้มาแล้วนะครับ สำหรับคนที่ jailbreak นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนในไฟล์ได้เลย หรือไม่ก็โหลดเป็นโปรแกรมเลยนะครับ เป็นโปรแกรมย่อเลยครับ ก็สามารถแฮกได้เหมือนกัน แฮกได้หลายอย่างเหมือนกันนะครับ ทั้งเปลี่ยน skin ได้ เปลี่ยนได้หลายอย่างนะครับ ก็ ขอฝาก subscribe ผมด้วยแล้วก็ไลค์ด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาสอนแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ